อันนี้คือ Black Opal Black Opal เนี่ยเวลายังไม่สุกจะเป็นสีเขียวนะครับแต่สุกแล้วจะเป็นสีดำเนี่ยดูนะ
เท่มากเลย
อ่ะเท่มากใช่ไหม <laughs> การปลูกองุ่นแบบไร้สารพิษคนกินแล้วเนี่ยนะครับมีความปลอดภัยคนใช้ก็ปลอดภัยสิ่งแวดล้อมก็ปลอดภัยทุกวันนี้เนี่ยผมเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับองุ่นรู้เรื่อง
ใช่ เท่มากเลยพี่ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับเกษตรสัญจรออนไลน์ครับวันนี้มาเจอกับทุกคนอีกครั้งนะครับและเช่นเคยนะครับเกษตรสัญจรออนไลน์จะชวนเกษตรกรจากทั่วประเทศมาพูดคุยนะครับแชร์ประสบการณ์และก็ไอเดียการทำเกษตรและพิเศษมากๆครับสัปดาห์นี้ผมจะได้คุยกับเจ้าของไร่องุ่นคุณหวานพี่สุภาพชายบุตรจันทร์อ่าคุณคุ้นใช่ไหมหลายคนอาจจะรู้จักแป๊ะแซะข่าวพี่แป๊ะของเราครับพี่แป๊ะช่อง Workpoint นั่นเองข่าวเช้าช่อง Workpoint นะครับนอกจากจะเป็นผู้ประกาศแล้วก็ยังทำธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรอีกด้วยนะครับซึ่งไร่องุ่นคุณหวานเขาใหญ่เนี่ยปลูกองุ่นที่เป็นองุ่นปลอดภัยปลอดภัยยังไงครับปลอดภัยทั้งคนกินและปลอดภัยทั้งคนปลูกนะครับที่มากไปกว่านั้นเขายังได้รับการรับรองเป็นผลิตภัณฑ์ GAP แล้วก็ได้ โอท็อป ห้า ดาวอีกด้วยอะไรมันจะสุดยอดครบครันขนาดนั้นนะครับและก่อนที่จะไปคุยกับพี่แป๊ะนะครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากตะวันต้นกล้านะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ดีคุณภาพเด่นนะครับจากบริษัท Advanced Seed นะครับซึ่งได้รับการพัฒนาพันธุ์ที่เหมาะสมกับทุกสภาพแวดล้อมเหมาะที่จะปลูกในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งเลยมีให้เลือกหลากหลายเมล็ดพันธุ์เลยนะครับหาซื้อได้แล้วนะครับทุกช่องทางของเกษตรสัญจรหรือจะสั่งซื้อผ่านทางแอดมินก็ได้เช่นเดียวกันทักแชทไปเลยครับและใครนะครับกลัวว่าจะปลูกไม่เป็นด้านหลังนะครับมี คิว อาร์ Code สามารถที่จะสแกนเข้าไปแล้วก็สอบถามได้เลยว่าเมล็ดพันธุ์นี้ปลูกยังไงนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกช่องทางของเกษตรสัญจรนะครับง่ายๆเลยพิมพ์คำว่าเกษตรสัญจรเป็นภาษาไทยแล้วก็จะเจอเกษตรสัญจรของเราและตอนนี้นะครับพี่แป๊ะก็อยู่กับผมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่แป๊ะกันเลยครับพี่แป๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเป้งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเลยนะครับวันนี้แป๊ะแซะข่าวหรือสุภาพชายบุตรจันทร์นะครับเจ้าของไร่องุ่นคุณหวานมาพบกับแฟนๆของคุณเป้งเกษตรสัญจรวันนี้นะครับแน่นอนฮะวันนี้ได้รายละเอียดเยอะเลยครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับสอบถามนิดนึงครับก่อนที่พี่แป๊ะจะมาปลูกองุ่นเนี่ยครับพี่แป๊ะทำเกษตรอะไรมาบ้าง
ครับ คือก่อนที่จะมาปลูกองุ่นนี่นะคือผมเนี่ยเป็นนักข่าวอย่างใครๆก็ทราบนะฮะนักข่าวอยู่ที่ช่องเจ็ดเดิมเลยเนี่ยนะฮะถามว่าการเกษตรมันหลายแบบมีหลายชนิดมีหลายประเภทแต่ทำไมถึงไม่เลือกองุ่นพอเกษตรกรพูดถึงองุ่นเนี่ยมันจะท้าทายมากเพราะว่าดูแลยาก นะครับและก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับมันมีคำถามในใจตลอดเวลาว่า องุ่นที่เรากินอยู่ทุกวันนี้มันมีสารตกค้างไหมสิ่งสำคัญเลยที่ผมเดินทางมาสู่ถนนสายเกษตรเนี่ยด้วยการเลือกองุ่นเนี่ยผมก็อยากจะพิสูจน์และก็ตอบคำถามให้กับตัวเองว่าการปลูกองุ่น แบบไร้สารพิษ นะครับแบบคนกินแล้วเนี่ยนะครับมีความปลอดภัย คนใช้ก็ปลอดภัยสิ่งแวดล้อมก็ปลอดภัยเราทำได้ไหมนี่คือโจทย์ที่ผมต้องมาทำองุ่นนะฮะทีนี้ก่อนที่จะมาปลูกเนี่ยนะเราก็ต้องมาดูดินเราด้วยเออดินเราเนี่ยก็ต้องเอาดินเนี่ยนะครับไปให้กับคณะปฐพีศาสตร์อยู่ที่คณะเกษตรอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับการตรวจเสร็จเขาก็จะบอกบอกผลออกมานะครับว่าดินคุณจะปลูกเนี่ย มันประกอบด้วยสารอะไรบ้างมันหนักตรงไหน เอ็น พี เค มากน้อยแค่ไหนนะครับควรจะเติมยังไงควรจะแก้ตรงไหนไปลดตรงไหนไปเพิ่มตรงไหนกว่าที่จะเอามาลงดินได้มันต้องใช้เวลาเป็นปีฮะ
ครับ
นะครับใช้เวลาเป็นปีศึกษาเป็นปีฮะศึกษาก่อนเตรียมการก่อน
ปีเลยเหรอพี่
แล้วองุ่นที่เราจะเอามาปลูกเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราจะเอาพันธุ์อะไรมาปลูก และพันธุ์ที่ว่านี้นะมันมาจากไหนนะครับและเขามีนิสัยอย่างไรมีพื้นฐานอย่างไรชอบแบบไหน
อา ครับ อา
หมายความว่าเขาชอบดินแบบไหน นะชอบอากาศแบบไหนชอบน้ำแบบไหนชอบปุ๋ยแบบไหนเหมือนคุณเป้งเนี่ยเวลาไปจีบสาวเนี่ย
ครับ
นะครับเวลาไปเวลาไปจีบสาวใช่ไหม
<chuckles>
เราก็ต้องเรียนรู้สาวใช่ไหมใช่ไหมล่ะ <laughs> คือเรียนรู้ให้หมดค่ะ
อา <chuckles> ครับ
แล้วค่อยมาจัดการลงดิน ซึ่ง
ครับ
เอาองุ่นลงดินเนี่ยนะครับมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆเท่านั้นเองในกระบวนการปลูกองุ่นปัญหาอยู่ที่ว่าบางคนเนี่ยไม่ยอมก้าว
อืม
ความคิดดีนะครับความคิดดีอะไรดีทุกอย่างแต่ว่าไม่ยอมก้าวแต่ผมจะบอกท่านผู้ชมว่านะครับแค่การตัดสินใจ
ครับ
ก้าวออกมาเป็นการตัดสินใจนะครับที่ยิ่งใหญ่เมื่อก้าวออกมาแล้วเราต้องก้าวต่อไปนะครับก้าวช้าๆแต่ให้ก้าวทุกวันคุณเป้งอะไรที่มันยาก
อืม
เวลาทำบ่อยๆมันก็จะง่าย
อา
อะไรที่มันง่ายนะฮะทำบ่อยๆก็จะชำนาญไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าหากว่าเราตั้งใจจริงคุณเป้ง ครับ
อืมสุดยอดเลย
ผมตอบยืดยาวเลยยืดยาวเลยไม่รู้ว่าเข้าประเด็น
ดีเลยครับ <chuckles> ดีเลยครับสุดยอดเลยพี่ <chuckles>
<laughs> ครับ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 
แล้วทั้งหมดประมาณสิบไร่ของของพี่แป๊ะเนี่ยครับเป็นเป็นพันธุ์อะไรพี่ตอนนี้
เริ่มต้นเดิมทีเลยคุณเป้งนะครับคือเราก็เอาองุ่นพันธุ์พื้นฐานที่เข้ามาปลูกในประเทศไทยตอนแรกๆประมาณร้อยกว่าปีละคือหนึ่งไวบาลากา สองแบล็กโอปอนะครับแล้วก็ป๊อกดำนี่เขาปลูกคือสามพันนี้นะเขาปลูกเยอะมากเลยเราก็ยังไม่มั่นใจเอาพันธุ์อื่นพันธุ์ใหม่มาแล้วก็เอาสามพันนี้มาปลูกเพราะว่าองุ่นสามพันนี้คุ้นเคยกับสภาพอากาศในประเทศไทยแล้วก็รสชาติก็คุ้นปากของคนไทยที่เคยกินปัจจุบันนี้เอามาจากต่างประเทศเนี่ยเป็นนับสิบสิบสายพันธุ์นะเป้งไบโคนัววีเลสนะครับไวกิ้งพวกนี้นะครับหรือกระทั่งพันธุ์ดังๆอย่างเช่นชายบัตคัตโตะนะครับสกาลอตต้านะครับนิ้วมือแม่มดสวีทแทบพลายต่างๆเยอะแยะเลยที่นี่ผมมาปลูกและก็ปลูกได้ผล
เขามีศัตรูพืชหรือว่าอ่ามีโรคอย่างอื่นที่ต้องระวังอีกไหมครับ
โรคต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็องุ่นก็จะมาตามฝนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขององุ่นเนี่ยมาจากฝน เพราะฉะนั้นองุ่นเนี่ยไม่ชอบหน้าฝน แต่ว่าหน้าร้อนนะครับหน้าหนาวนี่ชอบมากเรารู้หลักมานะว่าปลูกองุ่นเนี่ยถ้าเราป้องกันนะฮะฝนไม่ให้ถูกต้นองุ่นได้เราชนะไปแล้วมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจึงทำหลังคาเนี่ยทำหลังคานะทำหลังคาเนี่ยมุงเลยนะมุงเลยเป็นโรงเรือนเลยเพื่อป้องกันฝนถามว่าทำหลังคาแล้วป้องกันฝนได้
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับป้องกันโรคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่แต่ว่ายังดีกว่าไม่ทำแล้วก็ทำหลังคาเสร็จเราก็ดูแลละเอียดนะครับดูแลทุกขั้นตอนนะครับพอโรคมาปั๊บถ้าเราเห็นปั๊บเราก็จัดการแก้ไขปัญหาให้ทันท่วงทีเลย
สอบถามเรื่องสูตรดินนิดนึงครับพี่ ดินเราแบบ
ครับ
ใช้ปุ๋ยอะไรยังไงบ้างครับ
องุ่นเนี่ยมันชอบดินเนี่ยไม่เหมือนไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับเป็นดินหลวมๆนะฮะดินกรวดดินทรายดินแกลบนี่ชอบมากกรวดทรายแกลบชอบมาก สำหรับท่านที่จะปลูกนะครับถ้าเป็นพื้นดินแบบนี้นะครับก็เอารถนี่มาไถไถเพื่อพรวนดินนะครับให้ดินหลวมๆนะครับปุ๋ยคอกก็ยังจำเป็นอยู่นะครับจำเป็นมากนะปุ๋ยอินทรีย์ถ้ามีได้ก็จำเป็นนะครับนะฮะปุ๋ยเคมีก็ต้องใช้ในช่วงที่ปลูกต้นแล้วปุ๋ยสูตรเสมอก็เป็นธรรมดาแต่ถ้าท่านจะปลูกในกระถางนะครับในเข่งหรือในวงปูนเนี่ยนะครับดินประเภท ขุยมะพร้าวก็จำเป็นนะครับดินก้ามปูดินปลูกเนี่ยนะครับก็จำเป็นมากนะพวกนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปกรวดแกลบแบบนี้นะฮะง่ายมากครับไม่ต้องยากนะฮะ
แล้วพี่แป๊ะบอกว่าพี่แป๊ะมีอะไรบ้างนะ มีอะไรที่ช่วยบ้างนะครับ
นี่ฮะนะคือผมเนี่ยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี่นะ Big Tree ท่านผู้ชมฮะ Big Tree นะ
ครับ
Big Tree นะฮะอันนี้อย่างที่ผมบอกว่าเป็นสารเป็นสารพิเศษ ที่ไปเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชยกตัวอย่างง่ายๆนะคนเราเนี่ยนะครับเวลาถึงเวลาฉีดวัคซีนเนี่ยนะ
ครับ
ก็ต้องไปฉีดวัคซีนแก้หวัดฉีดวัคซีนแก้ต่างๆเพื่อไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเมื่อร่างกายมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น
อืม ครับ
โรคต่างๆก็จะเป็นน้อยลงใช่ไหม
อืม
ยืดระยะเวลาอายุได้มากขึ้น นะครับ
ครับพี่
เอาบิ๊กทรีนี่ไปใช้นะครับทนต่อโรคทนต่อแมลงไม่ใช่ไปฆ่าแมลงไม่เกี่ยวแมลงก็ไม่ตายไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับที่ว่าเนี้ยไม่มีสารเคมีนะผลิตจากธรรมชาติมาสกัด
อา ครับ
ผ่านการวิจัยไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานผ่านห้องแลบจากสวทชผมใช้บิ๊กทรีเนี่ยนะดูลูกนะลูกนี่ใสสะอาดเลยลูกนี่ใสเป็นแวววาวเลยนี่นะฮะแวววาวเลยนะผมใช้บิ๊กทรีเนี่ยผสมแล้วก็พ่นไปนะครับไปเหมือนกับว่าไปเสริมพลังเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชนั่นแหละหมายความว่าถ้าหากว่าณเวลานั้นนะครับต้นองุ่นเนี่ยนะนะครับอาจจะพลังเหมือนคนน่ะนะครับเหนื่อยมากนะครับพลังในการที่จะก้าวจะเดินต่างๆเนี่ยมันน้อยลงแต่ถ้าว่าได้เสริมสารเข้าไปหน่อยเนี่ยแหมมันกระปรี้กระเป๋าเลยนี่นะครับเอาไปใช้เลยนะไปใช้เลยรับรองผมการันตีเลยนะครับผมใช้เนี่ยทั้งทุเรียนทั้งลำไยทั้งพุทรานมสดแหมอยากจะให้ไปดูพุทรานมสดจังเลยนะมันดกดกอยู่ฝั่งโน้นมันดกมากมันดกมากนะฮะดกมากเลยนะครับก็เลยเนี่ยเอามาควบกันก็อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะคนหรือพืชเนี่ยนะครับภูมิคุ้มกันก็อาจจะมีปัญหาน้อยลงเบาลงแต่ว่าเอาตัวไปเสริมได้นะครับก็จะทำให้พืชของท่านเนี่ยนะครับสร้างผลผลิตนะครับมาแล้วก็งอกงามได้งดงามได้อย่างที่ผมทำอยู่นะครับ
โอ้ อา อืม ครับ อืม อือฮึ ครับ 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 ครับพี่
แนะนำกันนะเป้งนะนะเดี๋ยวไปดูลูกองุ่นนะอ้าวดูนี่อันนี้คือ
ครับ
Black Opal Black Opal เนี่ยเวลายังไม่สุกจะเป็นสีเขียวนะครับแต่สุกแล้วจะเป็นสีดำ สีดำไร้เมล็ดนะครับไร้เมล็ดได้กลิ่นหอม
โอ้
เนี่ยดูนะ
เท่มากเลยพี่ สุดยอด
อ่าเท่อ่าเท่มากใช่ไหม
<chuckles> ใช่ มันเท่มากเลยพี่ เขียว ๆแล้วกลายเป็นสีดำได้ไงไม่รู้
เนี่ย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  อ่ะมาดูช่อนี้นี่ช่อนี้เนี่ยเดี๋ยวช่อนี้เห็นไหม
ครับพี่
เนี่ยช่อใหญ่เห็นไหมอันนี้อันนี้ยังไม่ซอยนะเป้งยังไม่ซอยนะเออเนี่ยนะเดี๋ยวจะซอยซอยเพราะว่าอาการการซอยเนี่ยคือเพื่อจะให้ลูกเนี่ยไม่แน่นเกินไป นะครับถ้าลูกมันแน่นปั๊บเนี่ยนะลูกก็จะแตกใช่ไหม
อา ครับ
พอแตกลูกข้างบนเนี่ยน้ำก็จะไหลลงมาข้างล่างก็จบจบทั้งจบทั้งช่อเออนี่จะต้องซอยอีกแล้วครับใช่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 
เน่า แล้ว อ่า ตั้งแต่ลง ลงหลุมอะพี่แป๊ะ จนถึง
ลงหลุมเนี่ยเล่า
เก็บ นี่ใช้เวลาประมาณเท่าไรครับ?
คือองุ่นนี่นะครับ จะให้ผลผลิตเนี่ยปีหนึ่งได้สองครั้งนะครับระยะเวลาการให้ผลผลิตเนี่ยนะครับหลังจากตัดแต่งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณนะนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับก็เก็บทุกวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับองุ่นรู้เรื่อง
<chuckles> ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ <chuckles>
<laughs> ใช่ใช่ใช่เออก็บอกเลยบอกแล้วว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอีกประมาณเดือนกว่าๆนี่ก็เก็บแล้วองุ่นนี่นะครับปีหนึ่งนี่ออกสองครั้งเราสามารถบังคับให้ออกลูกได้ในช่วงเวลาไหนก็ได้เราปลูกเยอะขนาดนี้เราก็ต้องเราก็ต้องแบ่งเป็นโซนอ่าเช่นอ่าหน้าฝนก็ให้ออกน้อยหน่อย
ครับ อืม
เพราะว่าที่เขาใหญ่เนี่ยคนจะไม่ค่อยเที่ยวหน้าฝนเท่าไหร่
ครับ
แต่เป็นหน้าหนาวเมื่อไหร่เนี่ยคนแห่เข้ามาเติม ใช่ไหมเราก็ต้องให้ออกเยอะๆนะฮะแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่านะครับเราจะต้องทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความมั่นใจ
ครับ
องุ่นของไร่องุ่นคุณหวานนี่นะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้นะครับได้ GAP Good Agricultural Practice นะครับจากกรมวิชาการเกษตร
ครับ
นะครับถามว่า ได้ยังไง กรมวิชาการเกษตรเขาก็จะมีวิธีการเข้ามาตรวจสอบนะมาตรวจสอบมาเอาดินไปเข้าแลบมาเอาลูกไปเข้าแลบระบบสิ่งปลอดภัยเอาน้ำจากไหนลดแบบไหนใช้ยาแบบไหน เวลาคุณใช้สารนะครับต่างๆเนี่ยที่เก็บขวดเปล่าไม่ใช่ว่าทิ้งละเกะละกะก็ไม่ได้มีที่เก็บแล้วก็จัดที่เก็บอะไรต่างๆที่ว่านี้ก็เอาไปตรวจหมดเลยจนกระทั่งลูกเนี่ยนะครับจะออกสู่ตลาดนะครับเขาก็จะเอาเก็บลูกเป็นตัวอย่างเข้าไปแลบ ไปแลบไปหาสิ่งปนเปื้อน นะครับถ้าหากว่ามันมีสิ่งปนเปื้อนเขาจะบอกว่าสิ่งปนเปื้อนไม่ควรที่จะเอาออกตลาด
อืม
นะครับ
ครับ
สุดท้ายนะครับเราก็ปฏิบัติตามเขาอันที่สองก็คือว่าทางไร่องุ่นคุณหวานเนี่ยนะครับได้เป็นสินค้า โอท็อป ห้าดาวของจังหวัดนครราชสีมาคุณเป้งอ่าห้าดาวเลยนะห้าดาวเลยคือเป็นดาวสูงสุดของการคัดสรร สินค้านะครับที่มีคุณภาพนะครับประจำจังหวัดเลยนะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะครับผมก็ต้องคำนึงอันดับแรกนะหนึ่งก็คือว่าความปลอดภัยของผู้บริโภค ไม่ใช่ว่าคนเข้ามาเที่ยวในสวนเนี่ยโอ้โหได้กลิ่นยาเตะจมูกตำจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่เลยที่นี่นะครับเปิดฟรีนะครับไม่มีรั้วกั้นใครอยากมาชมชมเรามีของดีอยากจะให้คนได้มาชมเราก็ต้องเปิดให้เขาชมครับคุณเป้งครับ
ครับผม
ครับ
ครับพี่แป๊ะครับเรื่องของราคาแล้วก็รายได้เนี่ยพี่ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ตั้งแต่เปิดไร่มาจนกระทั่งวันนี้เนี่ยนะสิบสองปีเนี่ยนะผมขายราคาเดิมกิโลละสองร้อยบาท จากวันนั้นถึงวันนี้กิโลละสองร้อยบาทสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวในสวนแต่ถ้าเป็นพ่อค้าคนกลางที่มาซื้อเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูปริมาณว่าเขาซื้อมากหรือซื้อน้อยนะครับซื้อมากก็ลดลงตามส่วนแต่ราคาเนี่ยมันคงจะต้องสูงอยู่ไอ้จริงๆแล้วปัญหานี้นะครับทุกอย่างที่ผ่านมาเกษตรกรเนี่ยจะจบที่พ่อค้าคนกลางหมดเลยผมก็เลยรู้รู้มุมเลยผมทำเองครับอย่างที่เห็นเนี่ยเรามีของมีเครื่องการันตีปลอดภัยทั้งคนกินคนทำและก็สิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องขององุ่นเนี่ยนะครับต้องปลูกเองขายเองและก็ทำเองกำหนดราคาเอง
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องของราคาวันนี้ราคาอยู่ในเกณฑ์ดีผมขายเท่าไหร่นะครับหนึ่งปีที่ผ่านมานะถึงวันนี้ผมก็ขายเท่านั้นกิโลละสองร้อยบาท ครับ
ครับผมมันมักจะมีคำถามที่คนชอบถามมาในเพจใช่ไหมพี่บอกว่าปลูกแล้วไปขายให้ใครอะไรเงี้ยพี่พี่มีวิธีแนะนำเขาไหมว่าเขา
<laughs>
จะคิดยังไงอะไรเงี้ย
ปลูกแล้วขายใครอ่ะคือที่ไหนมีคนที่นั่นมีเงินเป้ง
อา
สินค้าอย่างเช่นของผมเนี่ยนะเอาง่ายๆว่าเป็นสมาชิกของ โอท็อป กรมการพัฒนาชุมชน เขาก็จัดงาน โอท็อป ปีละสี่ครั้ง เขาก็จะเชิญนะครับเจ้าของผลไม้ผลิตภัณฑ์ในจังหวัดที่เป็นสมาชิก โอท็อป เนี่ยไปขายอยู่ที่เมืองทองธานี
ครับ
เออเนี่ยปีละสี่ครั้งไม่ต้องเสียสตังค์
อืม
อันนี้คือขายที่มีตลาดรองรับอยู่แล้วส่วน
ครับ
ของผมเนี่ยนะครับเวลามีองุ่นเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่พอสำหรับดึงดูดนักท่องเที่ยวผมก็ต้องมีการจัดงานจัดจัดเนี่ยดูสิมาดูนะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านกาแฟ
ครับ
นักท่องเที่ยวมาทุกวันนี้นะครับเออนี่เนี่ยน่ารักน่ารักนี่ละ
น่ารักมากเลยพี่ ครับ
ร้านกาแฟผมชื่อว่าอีโกยอีโกยอีกอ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 ยอีโกยใช่ไหมเป็นภาษาอีสานแปลว่าองุ่น มันไปพ้องกับภาษาญี่ปุ่นนะอีโคย
ครับ
แปลว่าพักผ่อน เออนี่
ครีเอทิฟมากพี่ <chuckles>
<laughs> ผมคิดเองเนี่ยผมคิดเองอีโกยเนี่ยเออ
เออ ครับ
คนมาก็จะได้มาชิมมาพักผ่อนอะไรก็ว่ากันไปส่วนสถานที่ถ่ายรูปเห็นไหมแล้วก็จัดให้มีที่นั่งที่นั่งสบายๆ นะครับมีพื้นที่
ครับ
ใครจะคือที่นี่เขาชอบกันแบบเงียบๆมานั่งเย็นๆนะเย็นๆนี่สบายๆนะครับแล้วถ้าหากว่าอยากจะดูองุ่นก็เดินไปที่นู่นที่โรงเรือนนะครับอ่าอยากจะกินอยากอะไรก็ว่าไปเพราะเพราะฉะนั้นคือ คือฝากท่านผู้ชมนะฮะ อะไรก็ตามนะไม่ใช่แต่เฉพาะปลูกองุ่นหรอกไม่ใช่แต่ชีวิตเกษตรหรอกชีวิตอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าใจเราเนี่ยใจเราเหมือนมันรักใจเรามันชอบนะฮะอยู่เฉยๆไม่เดินถือว่าถอยหลังเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะเดินอย่างช้าๆแต่ก็นี่คือการเดินนะครับเพื่อไปสู่จุดหมายนะครับไม่จำเป็นต้องคิดให้ใหญ่นะคิดให้ไกลๆแล้วค่อยๆก้าวไปให้ถึงครับ
ครับ ครับ ดีมากเลยพี่พี่แป๊ะมันจะมีอย่างนี้คนคนที่อยู่ในเพจเกษตรสัญจรอ่ะส่วนใหญ่เขาก็เป็นคนกรุงเทพแต่ว่าเขาเป็น
<laughs> ครับ ครับ
อ่าลูกเกษตรกรเหมือนกันแล้วเขาก็อ่ามีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งอ่ะเขาอยากจะกลับบ้านไปทำเหมือนพี่แป๊ะแหละพี่แป๊ะมีคำแนะนำยังไงบ้าง
อืม มา คือผมเนี่ยเป็นลูกชาวสวนชาวเกษตรชาวนาแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อแม่ชาวไร่ชาวนา ยากจนข้นแค้นแสนสาหัสนะครับแต่ก็เราก็เอาความยากจนความข้นแค้นแสนสาหัสมาเป็นโจทย์โจทย์บอกว่าเราจะต้องหลีกหนีจากความยากจนให้ได้คิดไกลๆและก็พยายามเดินทางไปให้ถึงถามว่าวันนี้ผมรวยหรือยัง <laughs> ผมยังไม่รวย
ครับ
<laughs> แต่ผมมีความสุขในการ
แต่มีความสุขแน่นอนใช่ไหมพี่
มีความสุขในการทำเกษตรฮะนะครับทำไปทำมาแบบนี้เราทำเราต้องการให้คนได้มาเที่ยวมีความสุขนะมาที่ไร่เรามีความสุขนะครับนอกจากจะได้กินองุ่นปั๊บถ้าหากว่าอยากจะปลูกนะครับผมก็มีต้นพันธุ์ให้ปลูกคุณเป้ง นี่นะ
โอ้
นี่ครับ นี่ต้นพันธุ์นะครับเอาตอตอต้นป่ามานะครับแล้วก็เอาตามาติดอันนี้ตาติดที่มีช่ออะไรไหมเนี่ยเป้งเนี่ย
โอ้ ครับสวยมากเลยพี่
มีช่อแล้วมีช่อแล้วเนี่ยนะอ่าสวยมากเนี่ยนะครับนับจากนี้ไปเนี่ยสามถึงสี่เดือนเป้งก็ได้กินลูกแล้ว
ครับ
นะครับอย่างต้นแบบนี้
อย่างนี้นี่ราคาเท่าไหร่พี่แป๊ะ
ต้นนี้ห้าร้อยบาท
โอ้
ห้าร้อยอันนี้สายพันธุ์อ่า Beauty Seedless เนี่ยนะครับ
ครับ
สมบูรณ์มากนะครับผมติดให้สองตาเลย นี่นะครับนี่ตา Beauty Seedless เนี่ยแตกมาแล้วปลูกได้เลย อีกตาหนึ่งเนี่ยตาหนึ่งนะครับ
ครับ
นะครับ Beauty Seedless นะครับแถม
ครับ
แถมให้ต้นเนี่ยต้นแม่ต้นแม่ก็แตกมาแล้วนี่ต้นแม่ก็แสดงว่าต้นนี้มีสองสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียว
ครับ อ่า ครับ ครับ
สำหรับปลูกประดับและก็ได้กินลูก จะปลูกประดับโรงรถจะปลูกประดับรั้วร้านอาหารร้านกาแฟนะครับปลูกมาแล้วก็มีลูกย้อยลงมาเออเป้งเอ้ยนะครับมีความสุขนะนะครับเนี่ย
อ่า สวยพี่ใบสวยมีความสุขแค่คิดก็
ใช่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 เนี่ย
happy แล้วพี่ <chuckles>
อย่างเงี้ยอย่างต้นเนี้ยต้นเนี้ยอย่างนี้ black black opal เนี่ย black opal เนี่ยนะครับ นี่ black opal นะ นี่ก็มีช่อเนี่ยเนี่ยดูดิสมบูรณ์มาก
อืม ครับ
นะครับผมเนี่ยตั้งชื่อแบบนี้ว่าเป็นองุ่นทางด่วนท่านผู้ชมที่อยากจะปลูกองุ่นนะครับไม่ต้องคำนึงถึงว่าพื้นที่เพราะว่าปลูกในเข่งก็ได้ปลูกในวงปูนก็ได้ปลูกในกระถางก็ได้นะครับถ้าหากท่านผู้ชมสนใจหนึ่งก็คือเบอร์โทรศัพท์นะครับสองเข้าไปในอ่า
ครับ
Facebook นะครับแฟนเพจไร่องุ่นคุณหวานภาษาไทยนะสนใจก็เข้าไป inbox ไป สามนะครับใน ไลน์ แอด ไลน์ แอดคุณหวานภาษาอังกฤษมีเอกสารการปลูกประกอบให้และก็รับปรึกษานะครับตั้งแต่การปลูกจนกระทั่งมีลูกได้กินคือไหนๆแล้วเราก็ทำแบบนี้เราก็ทำให้มันครบวงจรเลย
ดีมากเลยพี่ ผมอยากจะให้พี่แป๊ะครับ
ครับ
อ่า เป็นกำลังใจให้เกษตรกรที่กำลังทำเกษตรอยู่ช่วงนี้ครับ
อ่านะครับท่านผู้ชมฮะนะครับอย่างที่บอกนะนะครับผมก็ขอบคุณคุณเป้งมากเกษตรสัญจรนะที่มาคุยกันวันนี้นะครับเป็นโอกาสดีที่ผมอยากจะฝากบอกนะครับท่านผู้ชมนะฮะไอ้เรื่องของเกษตรเนี่ยนะครับมันหนีไม่พ้นหรอกนะครับในคนของประเทศไทยในโลกใบนี้การเกษตรมันคงจะต้องอยู่กับคนไทยต่อไปแต่การสู้ของเราในทุกวันนี้นะครับมันต้องมีรูปแบบในการต่อสู้นะครับเราอย่าไปจำนนนะครับกับรูปแบบเก่าๆนะเราต้องพลิกฟื้นชีวิตเกษตรกรของเราเนี่ยให้มาสู่นะครับอาชีพนะครับที่มันยืนอยู่แถวหน้าให้ได้สมมุติว่าท่านปลูกข้าวไม่ต้องปลูกให้มากแต่ว่าเอาข้าวที่มีคุณภาพนะฮะที่คนต้องการบริโภคนะฮะเราต้องเปลี่ยนกล้าเปลี่ยนแบบใหม่นะนะ branding ทำ branding ให้เห็นชัดๆเลยให้เป็นที่จดจำเลยนะครับทำ branding ออกมานะครับจะต้องมีโอกาสไหนที่จะมีการไปแสดงสินค้าเราไปบอกไปกล่าวตามต่างๆเนี่ยเราไปเถอะครับไปบอกเลยนะครับและก็ที่สำคัญนะเราต้องหาความรู้ตลอดเวลานะครับเราจะต้องไปเรียนรู้เทคโนโลยีนะครับใฝ่รู้นะถามเพื่อนร่วมงานถามเพื่อนเกษตรกรถามกรมวิชาการเกษตรถามเกษตรอำเภอถามเกษตรตำบลนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับมันมีวิธีวิธีการใหม่ๆออกมามากน้อยแค่ไหนเรียนรู้กับมันและก็แน่นอนครับเราต้องตามมันทันได้เราก็จะเป็นเกษตรกรนะครับอยู่ในแถวหน้าของประเทศไทยแล้วก็สร้างชื่อสร้างเสียงและก็ที่สำคัญก็สร้างเขาเรียกว่ารายได้เอามาจุนเจือครอบครัวของพวกเราด้วยครับ
สุดยอดมากเลยครับพี่แป๊ะ ได้ความรู้ได้ไอเดียเต็มที่เลยครับ
ฮะมีมีเวลาก็ก็แวะมาเที่ยวนะครับแวะมาเที่ยวที่เขาใหญ่นะครับหน้าหนาวนี้นะมาทั้งเที่ยวทั้งชมทั้งกินนะครับอีกสักเดือนหน้าก็จะมีพุทรานมสดเดี๋ยวพาให้กินไปเด็ดที่ต้นกินด้วยแล้วก็ชื่นชมบรรยากาศที่นี่เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยปลอดภัยปลอดภัยไร้มลพิษนะครับอ่า
ครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่แป๊ะมากครับที่มาแชร์นะครับไอเดียแล้วก็คิดว่ามีประโยชน์กับคนดูแน่นอนครับขอบคุณพี่แป๊ะมากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับเป้งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ไอเดียการทำเกษตรจากพี่แป๊ะแล้วก็ คลิปเกษตรสัญจรออนไลน์ไม่มากก็น้อยนะครับและเกษตรสัญจรนะครับก็ยังสนับสนุนนะครับทุกคนที่มีความฝันนะครับที่อยากจะทำเกษตรนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับและวันนี้นะครับเกษตรสัญจรออนไลน์ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนถึงตอนนี้นะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ คลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตร เรายังมีเยอะแยะมากมายเลย สามารถกดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ